ฝรั่งฝรั่งทำพิซซ่าเองนะคะ วันนี้ก็ทำแป้งเองนะคะ ถ้าทำพิซซ่านะคะทำแป้งเองก็จะ อร่อยเลยนะคะ นุ่มนอกกรอบนอกนุ่มในนะคะ มาดูวิธีกันนะคะ สูตรนี้เลยค่ะ เขาก็จะดู นี่นะคะ อุปกรณ์ พร้อมนะคะ พร้อมที่จะปั่น ปั่นแป้ง ปั่นแป้งนะคะ นวดแป้ง ก็จะเอาแป้งนะคะ เอาผ้าปิดไว้สักประมาณ สามสิบหรือสี่สิบนาทีนะคะ ก็จะแป้งมานวด นี่นะคะ แป้ง หลังจากที่หมักไว้ หมักไว้เอ่อสามสิบนาที ก็จะอย่างนี้เชิญนะ อันนี้เป็นการนวดนะคะ นวดแป้งเข้าไปนี่ค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ นวดให้บางๆนะคะ โอ้ย stop กิ้งไปค่ะ กิ้งไปค่ะ กิ้งไป กิ้งมา อันนี้เป็นการโรยซอสมะเขือเทศนะคะ ขั้นต่อไป เป็นซอสมะเขือเทศ สำหรับทำพิซซ่าโดยเฉพาะนะคะ อันนี้ สีสันเป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ ตามด้วยใส่เคเซอร์นะคะ โรยไปนะคะ อันนี้พ่อบ้านก็ชอบทานนะคะ ซาลามี่นะคะ ก็ใส่ไป ปาดปาดใส่เข้าไปค่ะ มากน้อยก็ใส่ไปตามใจชอบนะคะ ซาลามี่นะคะ พิซซ่า เยสก็เปิดไฟไว้ที่สองร้อย อุณหภูมิที่สองร้อยนะคะ เปิดไฟไว้รอตั้งแต่เตรียมเครื่องนะคะ พิซซ่าหน้าซาลามี่เสร็จแล้วนะคะ ทำแป้งเองนะคะ ใช้เวลาอบแค่ เพียงแค่ สิบสอง นาทีค่ะ นี่ค่ะ เคเซอร์นะคะ จะจะยืด โอ้โอ้นี่ค่ะพี่น้อง น่าทานไหมคะ อบ สิบสอง นาทีนะคะ Guten Appetit ภาษาเยอรมันจะกินเขาก็อวยพรขอให้มีความสุขในการกินขอให้อร่อยนะคะ ภาษาเยอรมัน คำว่า Guten Appetit แปลว่าขอให้ทานให้อร่อยนะคะ